ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน ปัจจุบัน ประชากรอำเภอเมืองนราธิวาส มีทั้งสิ้น 119,402 คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองนราธิวาส หรือกศน.อำเภอเมืองนราธิวาส ตั้งอยู่บนถนนสุริยประดิษฐ์ ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 มีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุม 7 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลบางนาค ตำบลโคกเคียน ตำบลลำพู ตำบลบางปอ ตำบลมะนังตายอ ตำบลกะลุวอเหนือ และตำบลกะลุวอ บุคลากรในสังกัดทั้งสิ้น 36 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 1 คน พนักงานราชการ 21 คน ครูสรช 4 คน ครูต่างชาติ 1 คน ครูประจำกลุ่ม 3 คน บรรณารักษ์ 1 คน ผู้ช่วยบรรณารักษ์ 1 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 2 คน และแม่บ้าน 1 คน ปัจจุบันมีนายณรงค์เรือนติ๊บ เป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนราธิวาส และมีนายสงัด สง่าบ้านโคก เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองนราธิวาส มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 1,765 คน ปรัชญาการศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิต วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอเมืองนราธิวาส มีสมรรถนะทางการศึกษาบนพื้นฐานการมีคุณธรรม ความรู้ และทักษะ เพื่อการสร้างงานได้ทุกที่ ทุกเวลาอย่างเท่าเทียม ทั่วถึง และเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางปฏิบัติมุ่งสู่ประชาคมอาเซียน พันธกิจ 1. จัดและส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ 2. ส่งเสริมและสนับสนุนศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี สอดคล้องกับท้องถิ่น 3. ส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย 4. เสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการ 5. พัฒนาห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล 6. ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับระบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด อัตลักษณ์ สุภาพ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ งานดี กิจกรรมเด่น เน้น ICT ในการประเมินคุณภาพภายนอก กศน.อำเภอเมืองนราธิวาส ขอนำเสนอภารกิจตามตัวชี้วัดพอสังเขป ดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ผู้เรียนมีคุณภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนมีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 4 ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ 6 ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวบ่งชี้ที่ 7 ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 8 พัฒนาการของการประกันคุณภาพภายในโดยสถานศึกษาและต้นสังกัด ตัวบ่งชี้ที่ 9 ผลการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา ปณิธาน พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 10 ผลการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันฮัสบะห์มามะค่ะ จากหมู่8บ้านกาโมเร ก็ อยากจะบอกว่า กลุ่ม บ้านกาโมเรก็เริ่มมาจากกศน.อันที่จริงก็ กะบะก็เริ่มมาจากกศน.เหมือนกันกะบะเรียนจบแค่ป.6 แต่ว่าเรียนต่อกศน.ก็จนจบม.6 ทางกศน.ก็เชิญให้ไปเรียน ทำฝาชีที่กศน.ของตำบลกะบะคือทำตลอด จนเขารู้จักหมดแล้วตอนนี้ก็ ลงเด็ดแล้วว่าที่หมู่8บ้านกามูแรนี้ทำฝาชี ก็อยากจะบอกว่า กะบะสำเร็จในวันนี้ ก็มาจากกศน.
กะบะภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมาก ที่ได้เรียน ได้ความรู้มาจากกศนค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่งชี้ที่ 11 ผลการดำเนินงานโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมบทบาทของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 12 ผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐานและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ความภาคภูมิใจของกศน.อำเภอเมืองนราธิวาส ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับรางวัลสถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ได้รับรางวัลห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ปีพุทธศักราช 2553 ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ได้รับคัดเลือกให้เป็นห้องสมุดประชาชนดีเด่น นางยุพินทองคำ ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานด้านแผนงานและโครงการกศน.อำเภอ ระดับดีเด่น นักศึกษากศน.อำเภอเมืองนราธิวาส เข้าแข่งขันร้องเพลงชาติได้รับรางวัลชมเชย รางวัลที่ 1 2 3 โดยคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานนายกรัฐมนตรีกศน.พึ่งได้พร้อมรับใช้ประชาชนทุกแห่งหน ตามแนวพระราชดำริขององค์ในหลวง คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อสร้างสันติสุขกลับคืนมา